เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมนาย Papangz Kung นะก็ วันนี้นะครับกลับมาอีกครั้งนะครับกับลูกรักของผมนะครับมันวอนนะแต่วันนี้นะครับไม่ได้จะมาอวยหรือว่าอะไรนะ จะมา บ่นซะมากกว่านะครับ โดยสิ่งที่ผมจะบ่นต่อไปนี้นะครับเป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้นและก็เป็นหนึ่งในเสียงของคนที่รักตัวละครมันวอนนะฮะเพราะว่าผมติดใจตัวละครตัวนี้มากเลยนะครับ ผมเห็น skill เซิร์ฟไทยแล้ว <laughs> หมดอารมณ์เล่นเลยฮะ โอเคนะครับ ก็ต่อไปนี้นะครับก็จะเป็นการบ่นของผมแล้วนะครับก็ใครที่เข้ามาฟังคลิปนี้นะครับก็ฟังผมบ่นไปแล้วกัน ไม่ได้สาระอะไรหรอกเชื่อผมแต่อาจจะมีแถมสาระไว้ให้บ้างก็อย่าเพิ่งปิดคลิปนะครับ ก็ มันวอนนะครับจากตัวท็อปเซิร์ฟเกาหลีนะครับสู่ตัวกากเซิร์ฟไทยตอนผมคุยกับเรนเนี่ยหนักกว่านี้ผมใช้คำว่าแบบ ขออภัยนะฮะแบบขยะเลยคือ ตัวมันอะ ในไทยมันไม่เก่งเท่าเกาหลีนะครับอันนี้ผมพูดเลย ผมไม่แน่ใจนะว่าไอชื่อคลิปกับปกคลิปเนี่ยมันจะ clickbait เกินไปหรือเปล่าและคำเมื่อกี้ผมจะใช้แรงเกินไปหรือเปล่าถ้าแรงไปผมขอโทษด้วย แต่มันอดไม่ได้จริงๆ ก็คือมันวอนเซิร์ฟไทยเนี่ยมันเจอทั้งแบบโดนลด skill โดน ลด skill เนี่ยผมไม่ติดใจเลยนะครับเพราะว่าผมเข้าใจว่าเป็นการรักษาสมดุลของผู้พัฒนานะครับก็ถึงมันจะไม่มีให้รักษาแล้วก็ให้เขาทำไปเถอะนะแต่สิ่งที่ผมรับไม่ได้ก็คือ bug นะครับ อย่างเช่นไอ้ bug เดินผ่านป้าย stop ตัวเองได้หรือว่า ยึดการ์ดตอนอัญเชิญภาพฝันเนี่ยภาพฝันแบบนี้ติดเนี่ยยึดการ์ดไม่ได้อะไรเงี้ยก็ อะไรพวกเนี้ยเนี่ยมัน ผมรู้สึกว่ามัน ไม่ควรเป็นแบบเนี้ยมันไม่ควรติดบั๊กอะครับ เดี๋ยวป้าย stop ติดไหมผมรอดูป้าย stop ติดนะครับ อันนี้เป็นโอลิมปิกเนาะ แล้วก็โอลิมปิกเนี่ยเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ผมอยากบ่นด้วยเหมือนกัน เดี๋ยวผมทอยให้ดูนะ เนี่ยพวกคุณดูนะ พระจันทร์ติดนะครับ นี่เห็นไหมพระจันทร์ติดนะเนี่ยมันติดป้ายดักตัวเองปกติเลยนะครับ ก็ไม่เห็นมีอะไรแปลก แต่เซิร์ฟไทยอ่ะมันดันทอยผ่านเฉยเลย ทั้งที่เงื่อนไขการทอยผ่านดัก ของตัวเองนะครับคือแค่การที่เรา ทอยติด skill ทอยต่อเท่านั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นทอยต่อแบบพวกเมเรียลหรือว่า ไม่ใช่เมเรียลสิ ทอยต่อแบบผีเสื้อนะครับหรือว่าทอยต่อจากหมวกฟาโรห์ออกเกาะอะไรแบบนี้นะครับเราจะไม่ติดป้ายดัก แต่เนี้ยติดเฉยเลยงงเหมือนกัน ติดได้ไง โอเคฮะ ภาพฝัน เสียดายป้ายหยุดเราไม่ออกเมื่อกี้ป้ายหยุดออก ฆ่าลิงเลยนะ ต่อไปนะครับสิ่งที่ผมจะบ่นนะฮะนอกจากบั๊กของตัวมันวอนแล้วนะฮะก็ยังมี อันนี้ก็ยึดการ์ดได้ปกตินะครับของเกาหลีเนี่ย ตอนอัญเชิญนะเนี่ย ผมกับเพื่อนน่ะตอนแรกคิดว่ามันไม่ติดเว้ยตอน test อะ จนกระทั่งแบบเอาท้อจนกระทั่งเอาสมุดบัญชีแลกเปลี่ยนอะถ้าใครจำชื่อจำความสามารถจี้ไม่ได้ผมจะทวนให้ก็คืออันเนี้ยเมื่อฝั่งตรงข้ามมาตกที่ตัวฉันโอกาส 70% สลับมาเบิล แล้วก็ ขโมยการ์ดนางฟ้านะครับ ถ้ามีมาเบิลมากกว่าก็จะไม่สลับ ซึ่งอันเนี้ยมันเป็นไปไม่ได้เลยนะครับที่แบบเล่นไปแบบ เรียกไปเป็น10กว่ารอบที่แบบจี้นี้มันจะไม่ออกเลยอ่ะเป็นไปไม่ได้ ดังนั้นคิดว่า มันควรจะยึดได้ดิเพราะว่าศัตรูมันมาตกตรงตัวเราใช่ไหมถ้าใช้ common sense ในการอ่านนะแบบเมื่อฝั่งตรงข้ามตกที่ตัวฉันโอกาส blah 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 เปอร์เซ็นต์ในการยึดการ์ด มันควรจะยึดได้เว้ย จริงคือมันมาตกที่ตัวเราแล้วอ่ะ หรืออย่างพระอภัยมณีที่แบบอัญเชิญแบบอนุบิสอัญเชิญมาแล้ว เอาหมัดไอ้ skill อัญเชิญมันอัญเชิญลงมาที่ตัวเราอ่ะ มันก็ขโมยได้อะ ไม่เบิ้ลอีก ต่อไปที่ผมจะบ่นนะครับก็คือไอ้นี่ความยากในการทำอีเวนต์นะครับ คือมันความยากในการทำอีเวนต์เนี่ย มันไม่ได้หมายถึงแบบว่าอีเวนต์นี้ปิดยากหรืออะไรนะครับแต่มันหมายถึงว่า คือมันจะเข้าใจยากไปถึงไหน <laughs> get ปะ <laughs> มันเข้าใจยากเกินไปนะครับผมว่าสำหรับผู้เล่นที่แบบ เห็นนะครับว่าเนี่ยเกมเศรษฐีอัปเดตเวอร์ชั่นใหม่อยากลองกลับมาเล่น แต่แบบ ไปเจอแบบมันวอนสองสีเนี่ยเดี๋ยวสีชาสีครามบ้างสีชาติบ้าง แล้วแบบมีตำนานมี costume อะไรซึ่งผมคิดว่าตรงเนี้ยมันเกิดการสับสนได้ง่ายนะครับคือ มันผิดได้ง่ายอ่ะเอางั้นเดี๋ยว อันนี้เหมือนผมไม่มีออฟยึดการ์ดมั้งจะไม่ผิด ใช่ไม่มี พูดถึงไหนแล้วนะคือนอกจากซื้อแสงตำนานเนี่ยเราต้องเพ่งดีๆแล้วนะว่าเราจะซื้อสีชาติหรือซื้อสีคราม แล้วสมมุติเราอยากเล่นสีครามอ่ะ แล้วทำไมผมไม่วางตรงนี้วะช่างมัน สมมุติเราอยากเล่นสีครามเนี่ยแล้วเราไปเลือกสีชาติเนี่ยมันก็ไม่ได้ปะใช่ไหม หรือว่า costume เนี่ยเราแลกตำนานมันวอนสีชาติมาแล้วอ่ะ แล้วแบบเราไปกดโดน costume สีครามเอาแล้วทำไงในประกาศเขียนไว้หรือต้องอ่านประกาศ ว่ามันใส่ได้หรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ย ซึ่ง <laughs> ผมมองว่าตรงเนี้ย มันยุ่งยากเกินไปอะครับ แล้วก็มี เรื่องสีครามกับสีชาติเนี่ย ถ้าทุกคนถามผมว่าเลือกสีอะไรดีผมแนะนำนะครับ สีครามนะครับไม่ต้องไปเล่นนะฮะสีชาติมันเล่นยากเกินไปดูดมุมเนี่ยดูดเพื่ออะไร <laughs> มันเก่าเกินไปครับ skill ดูดมุมเนี่ยมัน โอลิมปิกอ่ะมันโจมตีรัวกว่าดูดมุมเยอะ คือ skill ของมันวอนเนี่ยมันจะต่างกันอยู่ตรงแปลนนะครับโดยของมันวอนสีชาติเนี่ยมันจะเป็นแปลนวิ่งส่วนสีครามเนี่ยมันจะเป็นแปลนโดด ซึ่งแปลนโดดกับโอลิมปิกกับแปลนวิ่งและแปลนมุมแปลนวิ่งและดูดมุมเนี่ย แปลนโดดโอลิมปิกเนี่ยมันจะโจมตีรัวกว่านะครับ ดังนั้นนะครับ เพื่อชีวิตที่ดีนะฮะ สีชาตินะครับสีครามนะครับสีครามสีครามสีคราม มึนเนี่ยขนาดผมเนี่ยเล่นมานานเนี่ยยังมึนเลยนะครับ เนี่ยคิดดูผู้เล่นใหม่ที่มีอะไรให้ทำเยอะแยะไม่มึนได้ไง อ่ะวางดูด ก็ ต่อไปนะครับผมจะพูดถึงเรื่อง costume นะครับซึ่งเป็นอะไรที่แบบผมไม่คาดหมายมาก่อนเลย คือตัวมันวอนเนี่ย ผมไม่อยากคิดว่าผมจะขย้อนคำนี้ออกมาได้นะคือเมื่อก่อนเนี่ยผมเคยพูดว่าเกมเศรษฐีเนี่ยสายฟรีมันก็เล่นได้แบบมันก็มีแบบตัวโหดๆได้แต่มันใช้ไม่ได้กับคำว่ากับตัวมันวอนนะครับเพราะว่า ตัวมันอีโวตัวมันเล่นได้ไหมเล่นได้ แต่มันจะไม่สุดครับ มันไม่สุด อีโวเนี่ย เพราะว่า skill โจมตีสำคัญอีก skill หนึ่งนอกจากไอ้ปราสาทจันทราที่ตั้งโดอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ อีก skill หนึ่งที่สำคัญก็คือโอลิมปิกครับโอลิมปิกเนี่ยมันช่วยสลายพวกโล่ได้ดีมากซึ่งอย่างที่ทุกคนรู้ไอ้ skill อัญเชิญเคลื่อนย้ายเนี่ยมันติดโล่ พอมันติดโล่ปุ๊บ มันอัญเชิญกันเหนื่อย มันอัญเชิญเหนื่อย ทีเนี้ยเราจะมีอะไรที่ช่วยสลายโล่บ้าง อย่างแรกเลยมีโอลิมปิกเนี่ยโอลิมปิกเนี่ยเป็นอะไรที่โจมตีรัวในเกมอันดับต้นๆของเกมเลยถึงจะโจมตีไม่แรงแต่มันรัว โดนไปเรื่อยๆป้องกันแตกหมวกแตกโล่แตก อันนี้คือข้อดีของสีครามนะแต่ เซิร์ฟไทยเนี่ยมันดันเอาโอลิมปิกที่เป็น skill โคตรสำคัญของมันวอนสีครามไปใส่ใน costume แล้ววิธีการได้ costume คืออะไรวิธีคือ แปรธาตุเงินในบัญชีเนี่ยแปรธาตุเงินในบัญชีเป็นอัญมณี costume อ่ะ ผมคิดว่าตรงเนี้ยมัน จริงๆแล้วเกมมันก็ไม่ได้บังคับให้เราทำอีเวนต์หรอกแต่ถ้าแบบมันตรงเนี้ยมันอาจจะเกิดแบบความเหลื่อมล้ำกันมากเกินไปคิดว่างั้นนะแบบ มันเกิดความเหลื่อมล้ำอ่ะ แล้วแต่ว่าใครจะคิดยังไงนะคุณอาจจะไม่เห็นด้วยกับผมก็ได้ผมก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับผมก็บอกไปแล้วว่า ต้นคลิปนะว่าคลิปเนี้ยผมมาบ่นอย่างเดียวเลยก็คือ ผมเป็นคนหนึ่งที่รักมันวอนมากๆเป็นตัวที่แบบ ผมติดตอนนั้นอะคือติดเล่นอะวันหนึ่งไม่ต่ำกว่า20ตาแค่วันหนึ่งนั้นน่ะ จนขึ้นแบบแรงไดอะแรงไดแรงไดแรง master อะแต่ไม่ถึง star ครับผมขี้เกียจ อัญเชิญมา ผมคิดไม่ออกแล้วผมจะบ่นอะไรดีอ๋อใช่ส่วน skill ที่โดนตัดไปนะครับก็เป็นอีกหนึ่ง skill ที่สำคัญอย่าง ทอยต่อตอนจบ turn นะครับแต่ผมไม่ได้โอกาสใช้สักทีเพราะว่า ศัตรูตายก่อน วางสปริงไป วางหลุม ไปหยุด นี่แล้วกัน ดูด หมวกทะลุโอเคบอท คีมูลบอท เรียบร้อย จ่าย ก็ถามว่ามันตัวมันเล่นสนุกไหมมันก็เล่นสนุกนะครับก็อัญเชิญมันก็ติด100 เปอร์ เนี่ยผมก็ไม่ได้โชว์ไอ้ความสามารถของคอร์สอีกละไอ้ทอยต่อที่แบบมันหายไปอะนะ ซึ่งอันเนี้ยผมไม่ติดใจอะไรเลย skill หายเนี่ยแต่แบบ skill bug เนี่ยผมรับไม่ได้ ก็คือการผมพูดอีกรอบแล้วกันการทอยผ่านป้าย stop ตัวเองได้อะมันมีอยู่ทอยผ่านย้ำว่าทอยผ่านนะมันมีอยู่กรณีเดียวคือกรณีทอยต่อเนี่ยมันจะไม่โดนป้ายตัวเองดักแน่นอน ย้ำว่าทอยนะมันมีอีกหลายวิธีที่แบบผ่านป้าย stop ได้แต่วิธีการทอยเนี่ยแค่ทอยต่อแบบ turn พิเศษแบบหมวกฟาโรห์อะ มีใครจำหมวกฟาโรห์ได้บ้างวะ คือไอ้ skill สร้างเลนและทอยต่อของลิงเนอร์อะไรเงี้ยมันทอยผ่านป้ายหยุดตัวเองได้ หรือออกเกาะอะ ออกเกาะก็ได้หรือว่าทอยต่อจบ turn ของผีเสื้อ ก็คลิปนี้ก็มาบ่นเฉยๆมาบ่นจริงๆจากตัวโคตรเก่งแบบ top meta ของเกาหลีเนี่ยสู่ตัวแบบ เป็นตัวที่โดนแกงอีกหนึ่งตัวหนึ่งแล้วกันอ่ะผมใช้คำให้มัน soft ลงแล้วนะ ส่วนในอนาคตตัวเกาหลีมันจะโดนแบบนี้อีกไหม ผมจากที่ผมสังเกตนะครับตัวไหนที่มันเก่งมากๆในเกาหลีเนี่ยเข้าไทยเนี่ยมันจะโดน nerf หนักแบบหนักมากๆอย่างเช่นเคสแรกก็เป็นตัวของเอลิเซ่นะเอลิเซ่เนี่ยโดน nerf จนเล่น แบบไม่มีใครหยิบมาเลยอะแบบหายากมากผมจำได้ อัญเชิญมา คือตัวต่อไปก็ฮารายองเนี่ยลูก แล้วก็ลูกรักตัวต่อไปที่แบบจะโดนแกงก็คือมันวอนนี่แหละ คือตัวไหนที่มันเก่งมากๆในเซิร์ฟ เกาหลีนะครับเซิร์ฟไทยก็ นั่นแหละ bye จ้า ไทยทิ้งก่อน ขายใช้การ์ดไปแล้ว จบ เนี่ยมีโอลิมปิกโจมตีรั้ว <laughs> ผมจำไอ้นี่การ์ดเกาหลีไม่ได้ละตัวอะไรต่อจากมันวอนวะ คือตัวไหนที่มันเก่งจัดๆอ่ะคุณสังเกตนะตัวไหนที่เก่งจัดๆในเซิร์ฟเกาหลีเนี่ยเข้าไทยเนี่ย skill มันจะด้วนบ้างลดเปอร์เซ็นต์บ้างหายบ้างอะไรเงี้ยหรือไม่ก็โดนชะลอจนแบบ แทบไม่ได้เล่นเลยแบบอาร์ทิมิสอะไรเงี้ยกว่าจะเข้ามาอีกทีของแก้แม่งเต็มเซิร์ฟแล้วแบบโดนแดงอ่ะ ตอนนั้นคืออาร์ทิมิสมาโดนแดงยังไม่มีผมจำได้โดนแดงมาตอนแอโรนี่ คลิป มีอะไรที่ผมจะบ่นต่ออีกไหมวะ ก็ไม่น่ามีแล้วขอบคุณทุกคนที่มานั่งฟังผมบ่นแล้วกัน ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ จบไปก่อนแล้วกันนะครับ วันนี้สวัสดีครับ อัดตอน 4 ทุ่มบ้าไปแล้วโอเคสวัสดีครับ